สวัสดีค่ะพบกับมินนี่กับซันกับเบนเน่ซันเป็นคนสวัสดีนะคะจะมา
Every day I loved you more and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  more.
นี่นะ คะ ฟาร์ มแกะ
Been
นครนายก
too long.
เดี๋ยวเราต้องเข้าไปซื้อตั๋วก่อนนะคะ
ก่อนนะครับ
ไปยังคะ
ว่า
นี่นะคะเราจะมาอาหารให้สัตว์นะคะตะกร้านี้แต่100 บาทนะคะไปกันเลย
วิพี่
นี่นะคะ
นะครับไม่มีใหญ่ ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากตัวไหน
ลองดูว่ามันกินอะไร เป็ดมันกินอะไรครับน้อง
ให้
โอ้ย
กินได้เห็นไหม
มันจุกแรงอ่ะ
ลูกก็จับดีๆสิลูก
จะกลัวทำไมเนี่ยนี่วางก่อน
มาตี
อันนี้อาหารปลาคาร์ฟนะคะแต่เป็ดมากิน
มันดูดแรงมาก
อาจารย์
ใครก็ได้มาช่วยหนู
เดี๋ยวแม่ช่วย
อาจารย์จับดิ
นั่นไงมาอีกแล้ว
ลงไปเลยอาจารย์
อีกที่ปลานึงเนี่ย
เอาปลาตัวนี้
เอ้ย
โอ้ย นะคะนี่นะคะเรากำลังให้อาหารปลา
โอ้โหเหมือนได้อาบน้ำใหม่เลย ไปแม่ลงไปเลยไป
ไม่ ก็สนุกค่ะแต่ว่าคือปลามันปุ๊บปุ๊บกระเด็นน้ำใส่เป็นเหงื่อเลยค่ะมันได้อาบน้ำใหม่เลยค่ะ
เป็นไงคะ กลัวไหมคะกลัวไหมกลัวไหม
ใช่ครับ
กลัวค่ะ
กลัวมากค่ะ
ผมไม่กลัวผมไม่กลัว
ไปเราจะให้นมไปให้นมแกะค่ะนี่นะคะเรา
นี่ไง American Grey นะครับนกแก้ว American Grey
ไปให้นมแพะกันค่ะไม่ขอให้นมแพะก่อนเลย
อันนี้นกแก้วมาคอจีนนะครับ อันนี้มาคอ
ได้นกกัน
นั่นแหละครับข้างบนครับ
อันนี้
อันนี้มันน่าจะวิ่งเร็วใช่ไหม
ไม่รู้ เราไปให้แพ้นะครับเราเห็นแพ้แก่แล้วไปนะ Let's go ต้องอ้อมไปอ้อมผิดทาง
ก็มันแพงทำยังไงมีเขากว้าง
ตรงนี้
อุ้ย
โอ้โหกลัวอะไรก็ไม่รู้เนาะ
ตัวมันเหลืองไม่เลย
ระวังหก ตั้ง มีแกะ
อันนี้เด็กๆกลัวนะคะไปแล้วค่ะไปแล้วเป็นหน้าที่แม่แล้วป้อนเอง ที่เป็นไงคะ
มาค่ะ
กลัวมากไหมคะ ใจสั่นใจเต้นเร็วไหมลูก
เป็นเร็วก็หนูเห็นลูกกระต่ายอยู่ตรงนั้นมันน่าจะมีกระต่ายนะ
วันนี้ผมจะทำนี่ครับ
มันเหม็นขี้ม้า
มาครับ
ธรรมะ
อุ้ยเหยียบขี้ม้า
ไอ้น้อง
ธรรมะเหรอลูก ได้ไหมท่าให้อาหารมาให้เหรอลูก ท่านั้นเหรอบ้าน
ขี้ม้ามันเหม็นมาก